สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอจะพามาชมบรรยากาศในการทำงานของโอนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะโอได้มีการเข้ามาดูแลหน้างานนะคะ ดูแลสั่งการ หน้างานที่เรากำลังจะถมดินปรับดินนะ หน้างานนี้เป็นหน้างานที่แบบว่าเป็นงานอีกงานหนึ่งที่ทำเลดีแล้วก็สวยมากที่ถนนแบบนี้เลยเห็นไหม นี่อ่ะกันนะ มองไม่ค่อยเห็นนี่แมคโครกำลังทำงานอยู่ รถแมคโครเจ้านี้นะคะ อยู่บริเวณใกล้ๆนะคะ ซึ่งจะรู้พื้นที่รู้ดินแถวนี้นะคะ เราเลยเลือกให้แมคโครท่านนี้นะคะ เข้ามาบริการของเรานะคะอ่ะตอนนี้เรามาดูกันว่าทางแมคโครเนี่ยทำอะไรให้เราบ้างนะ และเราจะให้เขาทำอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยบอกก่อนว่าเราเนี่ยมีแบบให้เขานะคะ เพื่อให้เขาอ่าทำตามแบบที่เราต้องการนะ หน้างานนี้นะคะ ทุกท่านดูไว้นะ สภาพตอนนี้เป็นแบบนี้แต่ต่อจากนี้จะสวยและดูดีมาก ตอนนี้เขากำลังจับปลากันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเราก็จะมีการเขียนแบบให้กับทีมแมคโครนะคะ เพื่อเข้าใจต่อการทำงานนะคะ ว่าเราให้เขาทำอะไรบ้างง่าย ๆนะคะ ทุกงานที่โอทำเนี่ยไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลย ก็เขียนแผนผังนะคะ ให้กับแมคโครเพื่อเขาจะได้ทำงานในตำแหน่งที่เราต้องการว่าวางบ่อวางแปลนแบบไหนนี่ อันนี้เราก็เขียนให้แล้วนะ แล้วก็จะมีขยายความออกมาอีก เดี๋ยวให้ดูแผนที่สองต่อจากนี้จ้า อันนี้ก็จะเป็นแบบแผนที่สองนะคะ นี่เราก็ขยายความออกมานะคะ แปลนนี้ก็คือเป็นแปลนแปลงที่หนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมแปลงที่หนึ่งเนี่ยเราก็เขียนแบบขนาดกว้างคูณยาวนะคะ และเราเราเราต้องการรูปแบบประมาณไหนนะ ง่าย ๆ ค่ะของเราก็ขุดบ่อนะคะทำโคกเป็นโคกหนองนา บ้านสวนที่น่าอยู่น่าอยู่มาก ๆเลยนะคะ นี่ เห็นไหมขนาดก็เขียนให้ชัดเจนนะแมคโครเขาจะได้ทำงานตามที่เราต้องการให้นะคะ เดี๋ยวให้ดูแผ่นที่สามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแผ่นที่สามนะคะ นี่ แบบแผ่นที่สามเราก็เขียนให้ทางทีมแมคโครนะคะว่าเราต้องการประมาณนี้นะคะ จากพื้นที่ ความกว้างยาวเท่านี้นะคะ เราก็ต้องการขุดบ่อประมาณนี้นี่เราก็เขียนให้นะคะ จะได้แบบว่าทำงานแล้ว ทำตามแบบนะคะ แบบนี้ไม่ต้องยากนะคะ แบบไม่ต้องใช้ไปแบบสเก็ตจากคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าทำได้ก็ดีมันก็ชัดเจนมากขึ้นนะ หน้างานสภาพงานที่เราทำเนี่ยบางครั้งก็ ทำแบบนั้นมันเสียเวลาเอาง่ายๆเขียนเลยแล้วก็ส่งให้แมคโครแบบนี้นะคะแมคโครก็ทำตามที่เราสั่งนะ แต่ละวันเราก็มาตรวจว่าทางทีมแมคโครเนี่ยทำให้เราตามที่เราต้องการหรือเปล่านี่เลย ตอนนี้นะคะเริ่ม clearing พื้นที่นะคะแมคโครบอกว่าเขาจะต้องเคลียร์พื้นที่ให้แบบว่าเข้าใจในพื้นที่ว่าปัจจุบันที่ดินแบบที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหนนะคะ และเขาก็จะอ่าเริ่มวางแผนปักเสาปักหมุดนะคะ เพื่อจะได้ขุดบ่อนี่ ตอนนี้เริ่มจกเริ่มวางแนวแล้วนะคะ นี่เลย แล้วก็น้ำที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันไหมปลาเต็มพื้นเลยเห็นไหม ดินกันเต็มไปหมดเลยนะคะแมคโครเขาอ่า จกน้ำนะคะที่เป็นร่องอยู่เนี่ยขึ้นมาเพื่อจะได้ทำงานง่ายๆสะดวกสะดวกนั่นเองนี่ พื้นที่ตรงนี้เราไม่ได้ทำอะไรนะคะเพราะว่าไม่ใช่ของเรา แต่ว่าส่วนที่เราทำเนี่ยคืออยู่ตรงนี้อ่า อันนี้เรียกว่าแปลงที่หนึ่งนะคะแปลงที่หนึ่งเนี่ยติดถนนลาดยางแบบนี้ไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วนะคะมีเพื่อนบ้านด้านหน้าเป็นบ่อปลานั่นเองนะคะตรงนี้ก็อนาคตนะคะจะเป็นบ้านสวนที่น่าอยู่มากๆเลยนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะแมคโครก็กำลังเริ่มวางแนวนะคะวางผังหน้างานอยู่นะคะนี่ อันนี้เป็นทีมแมคโครชุดใหม่นะคะเรายังไม่เคยใช้บริการกันเลยผลงานออกมาจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ลุ้นเหมือนกันนะคะก็ลุ้นพอๆกับตัวเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ อ่าเป็นงานแรกกับเรานะคะหวังว่างานออกมาคงจะได้พอใจถูกใจทั้งสองฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้จ้างแล้วก็ผู้รับจ้างนะคะ นี่ การทำงานของโอนะคะเช้านี้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะวันนี้นะคะโอก็รับหน้าที่ในการดูแลคุมงานนะคะเหมือนเดิมนอกจากเราขายที่ดินนะคะเราก็ยังมีการวางแผนวางผังแล้วก็ดูแลลูกค้าทุกๆรูปแบบเลยนะเรื่องเกี่ยวกับการถมดินปรับดินนะคะทำถนนหรือว่าเรื่องไฟฟ้าน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คอยดูแลให้ทุกๆงานแบบนี้เห็นไหม อ่ะใครที่มาซื้อที่ดินกับเรานะคะบอกเลยว่าสบายใจได้นะคะไม่ต้องห่วงทุกๆเรื่องนะคะเราจัดการให้ได้นะคะแล้วก็รวมถึงการดูแลของเราเนี่ยดูแลใส่ใจให้กับลูกค้าทุกท่านเหมือนกันหมดเลยนะคะ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในการคุมงานของโอในวันนี้นะคะเห็นไหมอ่ะเราก็จะคุมงานกันแบบนี้เลย ทุกงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามานั่งเฝ้าตลอดเวลานะเราก็จะมีการคุยกันอย่างที่โอให้ชมแบบไปเนาะว่าเออเราต้องการแบบนี้นะให้ทำประมาณนี้ตามที่ทางลูกค้าเจ้าของต้องการเราก็คุยกับแมคโครนะคะประสานให้ให้เขาเข้าใจในรูปแบบงานที่เราต้องการพอจบจากนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นนะคะแต่ว่า แต่ว่านะคะทุกๆงานที่เราทำเนี่ยเราจะมีคนดูแลหน้างานอยู่หนึ่งคนนะคะเราก็จะจ้างอ่าคนพื้นที่นะคะคอยเฝ้าคอยดูแลเรื่องการทำงานของแมคโครด้วยนะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคสำหรับการคุมงานตรวจงานสั่งงานของโอช่วงเช้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะอัปเดตงานที่โอทำเนี่ยให้ทุกท่านนั้นเห็นเป็นระยะระยะหรือว่าเป็นช่วงๆนั่นเองนะคะ นี่ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำงานที่อื่นก่อนไปเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ